ปอนลุกอุ้ย
เล่นเลยแฟนทอมเฮ้ยโคบดิไอ้
Thirty seconds left.
ครบอยู่ครบอยู่ เอ้ยออกไปออกไปออกไป
Spike down A. One cutting their
มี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  คนตั้งเยอะ
โอ้ไอ้เหี้ยเจ็ด
วันลาสวันเฮ้ยคุณโดนคุมโดนโดนคุมหมดเลยกู้ไปกู้ไปกู้ไป
เฮ้ยโดนสาม ทรีทรี
อุ้ยโอเมนเข้าหัวร้อยสามสิบร้อยสามสิบไอ้โจที่ติ๊กที่ติ๊ก
ไปดิ
เอ้าลืมปลดล็อกตัวไม่เป็นไรช่างมัน ลุยเลยแล้วกัน จะจะไอ้นั่นไงจะไอ้เปิด agent Killjoy ทิ้งไว้ไง
มันไม่มีตัวเข้าเร็วอ่ะ
เออ เจ็ตไง
ไอ้เหี้ยเจ็ดไง
เออเนี่ย
แดดเข้าไปอ่ะ
ได้แล้วจบ โอเค perfect
เฮเว่น
ตาย
ทำไมตายอ่ะ ปิด wall เลยนะ mid อ่ะ wall ป่ะหรือ
แคซี่แคซี่แคซี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟดเข้าแฟดเข้าแฟดเข้า C เหรอใช่ป่ะหรือเข้ากระดาษวะเสียงแฟดเมื่อกี้ เฮ้ยเข้ามาแล้ว
ทำให้
โอ้ไอ้เหี้ยมันไม่บอดสักตัว โอ้มันบอดสี่
อย่าตาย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 พอ
อยู่อยู่เฮเว่นเราอยู่กระดาษอะ
วอลปิด
โอ้โห
Spike planted.
เฮ้ยมานี่เอ้า
หัวดิ้งอุ้ยหัวดิ้งไปเลย
เฮ้ยเจ็ตเข้า
มาดิ
แมนฮิว
เฮ้ย
For you.
หลบหลบหลบเสร็จเสร็จรอรอรอเอารอรอเลือดเต็มก่อน
กูไปเกิดแล้วดูดดูดมันอยู่ตรงนั้นน่ะนี่นี่มันอยู่ตรงบอมมันอยู่ตรงบอม
One enemy remaining.
อ้า
ตัวนี้ไม่รู้
Last player standing.
เฮ้ยเอ้า
เออ
หมดยังหมดยังหมดแล้วนะ
แล้ว
เฮ้ยเพื่อนขอโทษว่ายิงช้าไปหน่อยโจตาย
ไอ้เหี้ยมัน
กูโดดเข้าไปกูตายเลย
ฟรีเลย ปอนปลายสี่ตัวเลยเมื่อกี้
มัน มันมันสามารถเอาอันนี้ออกได้ปะ
เอาอะไร
แม่ง
ไอ้คีย์คีย์ลัดเข้าไอ้เนี่ย
คีระเข้า Discord ปอนเอาออกยังไงวะไอชิปชิปเป็นภาษา
แต่ต้องชนะ
C อีกแล้วเหรอไม่เข็ดหรือไงวะ เฮ้ยเฮ้ย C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  เลยนะไกลคิด
ซีเหรอ
ให้ไปเลยไหมหรือว่ายัง
ไปเลย
ไปเลยเหรอไอ้มิดเอ้ยปอนปอนมาช่วยแล้วใช่ปอนปะวะใช่
อะไรไม่ใช่
เลน่า
เข้าแล้วมั้ง
เฮ้ยเข้ามาแล้วเจ๊เข้ามาแล้ว มันมันมันสโมคเข้ามา
ตัวหลังเข้าไม่ได้ตัวหลังเข้าไม่ได้
Cutting their vision.
เดี๋ยวปาเบรกไว้ให้ อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวช่วยอยู่ไหนเฮ้ย mid mid หลุดนะ
น่าอยู่ตรงนี้
mid หลุดไม่ได้ดู mid นะโอ้โหเฮียมาหมดเลยเหรอ เดี๋ยวไป A ฮะ เสียง A เสียง A สกายซ้ายสกายซ้ายวอลแล้ววอลแล้วสกายซ้าย
วางยัง วางยังวางยัง
วางแล้ววางแล้ว
Spike planted.
โอ้โหบอกช้าไปแมน
Here.
โอเมนอยู่ไหน
อ้อยโอ้ไม่อยู่อ้อยอ้อยอยู่นี่อยู่ในซ้ายเก็บ Spectre ไว้ใช้แล้ว อยู่นี่อยู่นี่ซ้ายเออเข้าไปเลย เร็ว เออล่างขวาเจ็ดเออใครวะ ซ้ายซ้าย
One enemy remaining.
หมดแล้ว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  โหเมื่อกี้เด้งเข้าหัวเลยทีเดียว
กูโดดออกไปอย่างกระจรวิกไอ้เหี้ย
<laughs> หมดตัวเลยว่ะตายตังค์เหลือศูนย์เลย
มันน่าจะเข้า E แล้ว
ทำไมอยู่กับเธอ
เข้า B แตกเอ้ย C แตกตลอด
แปด เจ็ด กระดาษ
สโมกป่ะปอน
สโมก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 เอาเอา
สโมกเลย เฮ้ยเฮ้ยระวังข้างหน้ามีมีเจ็ตมีเจ็ตเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนทำอุ้ยโหเดี๋ยวเอามีดไปหลอกมันทำไม <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
No charges left.
น่าจะเอ
Enemy spotted A.
โอ้โห
เอมา
โอ้หัวแดนเลย
มามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เฮ้ยกระดาษตัวนึง
เอ้ยอันนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าลองมาหมามา
You will not kill my ally.
โอ้ยมีชุบเสกเสกมีชุบแล้วเหรอ
โอ้
โอเมนตาย
หัวแดน ร้อยร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหก
พีขวาเลยแมน พีอีกพีอีกขวา
โอ้โห
หมดละ
สองตัวเลยอะสามเลยเหรอ
Down A.
คิวจอยโคตรช้าเลย
มา สามตัวเข้ามาเมื่อกี้
เชี่ย
กูไม่ได้อัดคลิปด้วยไอ้เหี้ยเสียดาย
ปอนปอนปอนโดนอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย two tap หรือ one tap วะ
แล้วกูไม่ได้อัดคลิปตอนกูมีด
อัดอัดอัดแต่นั่นไว้อะอัดแต่บนขวาไว้อะเพื่อนเอาไหมหรือไม่เอา
ไม่เอา
ไอ้ไม่เอาแล้ว
Alarm bot. Barrier created.
เสียงกระลาดอะ
เฮ้ย
วันกระลาดเปล่าวะ
ไม่รอไม่รอ
โอ้ย I'm sorry
กูโยกอะนะ แมนโยกเลยก็ได้
ยกไปไหนไปซีนะ
เออกูเปลี่ยนเป้าจุดกัน
เฮ้ยเฮ้ยมี mid mid window mid Jett window mid ไม่ใช่ window ดิเขาเรียกอะไรวะหน้าหน้า mid เลย
กูสโมกให้ไหมไอ้ปอน
เลน่าอยู่เลน่าอยู่กันละ
เอ้ยระวัง เจ็ตมันเล็งอยู่นะอย่าโผล่อย่าโผล่เจ็ตเล็งอยู่ เฮ้ยเจ็ตอยู่ A คนเดียว กำแพงร้าวแล้วกำแพงร้าวแล้วหลบหลบกำแพงร้าวแล้ว
Reloading.
ใครโดดอะ ดูฝั่งนี้อยู่ อุ้ย
เฮ้ยมันไม่ตายวะยัดแม่โอ้ควยโคตรเฮียเลย
เข้าหัวเข้าหัว ปอนลุกอุ้ย
เด็ก
เล่นเลยแฟนทอมเฮ้ยครบดิไอ้ไอ้เหี้ยสกาย
ครบอยู่ครบอยู่ เอ้ยออกไปออกไปออกไป
A. One enemy remaining.
เหลือเหลือโอเมนตัวเดียวไม่รู้อยู่ไหน ที่เหลือจัดเองเลยนะ
สไปดอปเอสไปดอปเอ
น่าโอเมนน่าจะอยู่มิด
นี่ ปัง
เอ
น่าอยู่กับไอ้เหี้ย
โยกไปเอหมดโยกไปเอโยกไปเอหมด
ไปกับเจ็ด กำลังไปกำลังไปไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูมิดฮะไปเลยกำลังเดินไปทีละนิดทีละหน่อย เจอปะอยู่ไหนอะ
โอ้
นี่ไงไว้หัวกูเม็ดเดียว โคตรเหี้ยเลย
จะตาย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  มันได้เวลานะมันมีเวลานะ สวย
ไอ้เหี้ยทำไมมึงแม่นจังวะ กับกูเนี่ยไอ้ควย
อืมเอ้ยแม่งเก็บมาวะโอ้โห
อุ้ยไม่ทัน
หัวร้อนอีกแล้ว
แน่นอนครับ ห้า สี่ เสียงใครโยนระเบิดมีคนโยนระเบิดมิดเมื่อกี้
วางมิด
กูมีแต่ตันนะปอน
อุ้ยเชี่ยปูกระเบื้องแล้ว
มีแล้วนะเอามีแต่ตัน
กูสโมก
ได้ได้เอาโอ้เพื่อนเราเอา save นี่หว่า มีฮิวมีฮิวไม่ไหวบอก
สีไม่หมดกันเนาะ
สโมกว่ะ
เทสระบบไฟ
กันให้ มีดาวอยู่แค่สองดวง
จะเข้ากาลาด
เฮ้ยมันมัน
ตาหน้าเล่นด้วยดี
ได้ได้มันปาสโลมาซีมีฮิวคิวจอยแล้วนะ
Here.
เฮ้ยเอเหรอ
Spike down.
เฮ้ยไปดาวเอกำลังไปกำลังไปเฮ้ยมิดแตกมิดแตก
Here.
เฮ้ยเดวิลดิไฟเด็ดแล้วเฮ้ยใครเห็นอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยจังไหนจังไหนจังไหนติ๊กได้ปะ
มันดันมาซีทีแล้วมันดันมาซีทีแล้ว สุดเลย วะ
ระวังเดี๋ยวยิงให้ ไม่อย่าเพิ่งรอรอรอขอเดินตัว อยู่ซ้ายปะวะเฮ้ยใครวิ่ง
ไอปอนมีแฟลชอะออกได้ ออกมา หนึ่งสองสาม
Omen killed.
ซ้ายเดี๋ยวดู
ระวังระวังใต้ระวังใต้ โอ้โห
One enemy remaining.
นอกซ้ายนอกซ้าย
กูดิกูดิกูดิ
ไม่เจอ
แฟงแฟงแฟงสวย แม่เก็บไว้ได้หน่อย
ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ไหน
อ๋อไม่มีใครซื้อเลยเหรอมีคนซื้อไอ้ Sheriff แต่เก็บไม่ทัน เฮ้ยไอ้ตรงตรงคอลเลคช็อตปะวะที่
ทิ้งทิ้ง
ได้ได้กำลังไปช่วย
I've got your trail.
เฮ้ยมันทริออลอะอยู่ไหนอะทริออลอยู่ไหน อ่ากำแพงใกล้
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ล่าสุดอยู่ช็อตที่เฮ้ย ไม่ไม่อยู่ซีวะ เฮ้ยเฮ้ยเข้าซีแล้วสกายสกายไอ้นั่นแฟดแฟดซี เฮ้ยอะไรอะใครมาอะไรใครใครอะไรเมื่อกี้มันดำวะ
มีดาวสองดวงเนาะ
Spike planted.
Here.
พอแล้วป่ะเดี๋ยวสโลว์ให้ ไอ้ควันเหรอ
ใครยิงกูวะ
ไม่ไม่รู้อุ้ยโทษไอ้นั่น เดี๋ยวยิงกำแพงฮะ เอาไม่มีกำแพงเหรอ เจ็ดเจ็ดโดดเจ็ดจัมเออ
One enemy remaining.
อ่าไปเช็คยาวฮะ มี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  คนตั้งเยอะ <laughs> กูไปกูไป
เฮ้ยไม่เอา
เจอกูยิงทะลุไปดิ
คน
เหี้ยจิตสัมผัสอะรู้จักไหม
ยืนเรียงกันอยู่สามคนเอ้ยยืนเรียงกันอยู่สี่คน
ปอนแรกหน่อยอยากได้สีแดง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ติดเหี้ย
ไม่ไม่ดันไม่มีเดียว
Ultimate is not ready.
เหี้ยโอเมนมีวาร์ป
สกายสี่สิบ ช็อตเยอะนะ
กูรอซีเลยมานี่
สโมกสโมกเอ
มึงอย่าให้มันเข้าถ้ามันไม่เข้ามันจะวาร์ปมาอีกมันจะวาร์ปมาซี
ไอแม่ไอไอปอนไปเล่นกาลาดดีกว่าไอปอนไปเล่นกาลาดดีกว่าถ้าซีเข้าปล่อยเลย โยกโยกโยก
โยกไปแล้วโยกไปแล้วเสียงเสียงมันโยกไปเลย
มาแล้ว
เจ็ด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 
ให้ไปเลยไหมไปซีเลยนะ
สวย
กำลังไปรอรอรอ
บนหัว
เฮ้ย
โอ้กระสุนหมดร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบแปด
ในซี กำลังไปช่วยกำลังไปรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังไปช่วย
ว้าไปแล้ว
One enemy remaining.
แมนเดินแมนเอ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 ตายมั้ง
Spike planted.
สวย
เอาไว้นอกนี้ป่ะหรือไม่เอา
เอามาเอามาให้กูเอามาให้กู
เฮ้ย
เอามาให้กู
เฮ้ยเฮ้ยกูขอก่อนนะ
เฮ้ยเอามาให้กูเอามาให้กูเอามาให้กู
ได้โอเคไม่เป็นไร
ไว้ใจกู
นี่ trust me ป่ะ
บอกแล้วไอ้เหี้ยว่ามันต้องมาซีแต่มันไอ้เหี้ยโอเมนมันไม่มันไม่โดมันไม่เยอะเอาปืนกู
เอาโยนไปไหนเมื่อกี้รอไปไหนแล้ว
เออ can you drop me for
เฮ้ยใครแฟดอะมีแฟดเอเหรอเมื่อกี้เสียงใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่เดาผิดมีมีฮิวปอนเอาเอาเอาปะ
ไม่ต้อง
เข้ายังเข้ายัง
เฮ้ยเจ็ดแดดเข้ามาแดดเข้ามา
ดูด
Bomb grenade out. Placing swarm grenade.
Enemy spotted C.
แฟดเดี๋ยวดูกระดาษเอง
Reloading. One enemy remaining.
เฮ้ยมันวอลชุบเหรอ
ดันเลยแมนดัน
Flawless.
เอ้า
เห่านักจัด
ไปเลยแลกว่าแลกว่าแลกว่า
Even with
ปอนแลกว่าปอนปอน
ไม่อะขอแค่เป็นรีเวอร์กูยิงได้ทุกปืน
อ๋อไม่ใช่
โอ้โห
แดดแดดผิดแดดไปนู่น
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าแบบพื้นที่ในการวางของไม่พอต้องทำไง
เจ็ดแค่ฟูอ่าช็อตช็อตช็อตเอ้า
Spike down A.
จะเล่นกับพี่เหรอหนู
แมนแมนแมนสรุปแล้ว
อุ้ยสามเก้าเล็งเล็งตัวมันเมื่อกี้ไม่ได้เล็งหัว
One enemy remaining.
โอเมนไม่รู้นะ
เออใต้ตัวหนึ่งมั้ง
Still in sight.
ไม่มีใต้ไม่รู้โลยังอ่ะ
Turret out.
ไปเลย
คิวจอเซ็ตเป็น
เล่นสองสายก็ได้ A กับ C A กับ B พอมันมันวางค่อยเดิน
Swarm grenade out.
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่บ้านมาดักมาดักมาดักโอพีโอพี
กินไหม
เฮ้ย
โอ้ย
แม่อย่างนี้ก็ได้หรอร้อยยี่สิบสองควยไอ้เหี้ยถ้าเลือดกูเต็มนะ
Just let them try to catch me.
ไม่ได้กินกูกูโดนยัดกูเดินยัดเลย
Barrier created.
เข้าไปแล้ว
เฮ้ย window window โอเมน window ปอนโอเมน window
โอ้ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
เฮ้ยเจ๊เข้าเข้า site C แล้วเหรอ
โอ้คิวจอยกูรีรอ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 มันแพนคิวจอยมี retake
รอก่อนใช่ปะ
You will not kill my ally.
โอ้สี่สิบสี่สิบยี่สิบเอ็ด
ครับเอาไกด์
อ่าล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
Spike planted.
โอ้คิวจอยกูโคตรแหลก
คิวจอยไม่ใช่ล็อกดาวน์อ่ะเออเอาเลยล็อกดาวน์เบีย
มันจะมันจะต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น
นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยคิวจอยไม่เห็นเอ้ยคิวจอยค้างไอ้เบสตก
โอ้ไอ้เหี้ยเจ็ด
วัน last one เฮ้ยคุณ
เฮ้ยโดนสาม
โดนคุมหมดเลยกูไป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 
One enemy remaining.
สวยงามเลน่าอยู่หลังหลัง
Last guard I think
ฮ่าฮ่าพี่จิน
เอ้ย <laughs> ใครโดนยิงเมื่อกี้โจ
โอ้
เฮ้ยหน้าต่างเหรอ
ดันนะเอ้ยลองลองลอง
สกายตายหน้าต่างเฮ้ยโอเมนหน้าต่างปอนออกปอนอยู่นู่นมันเก็บ
มันอยู่หน้ากาลาดสอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Here.
โอเมนหน้าต่างเฮ้ย spike down
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลน่านี่โคตรแม่มึง
โอเมนโอเมนหน้าต่างโอเมนหน้าต่างตัวสุดท้ายเจอปะเจอปะเออ
ทำศพมันดิทำศพมัน
จัดให้
ทำเหี้ยทำนั่นมา
ไม่รู้ปอนบอก
Last round in the half.
อ่าเฮ้ยเสียงเสียงเดเสียงแดดเสียงแดดเสียงแดดเมื่อกี้ดูหน้าต่างให้อยู่ปอนดูหน้าต่างให้อยู่ ให้ไปช่วยบอก
สมองให้
Got your trail.
ไทออซีโอเครู้แล้วมันอยู่ซี
เข้าแล้วดูเข้าเข้าแล้วบอกนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย
มันไม่ยิงไอ้นี่ให้กูชุบกู
มีกันปะ
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
ครบ
Your duty is not over.
One
ปอนปอนอยู่ไหนเอาปอนอยู่นี่โอเค
Spike
เฮ้ยกระดาษ
Where is my gun Where the
ปอนปอนเอาปืนเอาปืนไปปอนเอาปืนไป
เอาได้แล้วเหี้ยปืนกูหายไปไหนอ๋อกูเปลี่ยนภาษาไอ้เหี้ย
เอา
เออ
Switching sides.
I know what must be done.
กลัวดิ
ไม่พี่หรอก
ไม่แน่ไม่แน่ รอเลยสกายอ่ะประจำจะเข้าเข้า short กับไอ้นี่กันกับ smoke แล้วกันโอ้เพื่อนยืน smoke ได้คนเฮ้ยเอ้า
โอ้เช็คไม่สุด
ไม่ระวังระวังระวัง shotgun Jett
โอเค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 
ปอนโดน shotgun อัดหน้าเลยเมื่อกี้
โอ้เฮีย
Last player standing. Flawless.
Very good
ยังไงก็ไม่รอด
ไอ้เหี้ยคิวจอยอ่ะกูอยากจะควักลูกกระตาออกมาล้างฟันไลไอ้เหี้ย
คิวจอยเป็นไรเมื่อกี้ไม่ได้มองมาเลย
แม่ง
Don't have a single life worth saving.
วอลก่อนแล้วค่อยวาง
ได้เลย ระวังระวังระวัง Jett อัดไอ้นั่น shorty อีกนะ
Cutting their vision.
นั่นไงกาแล้วเชียว
Enemy
เหี้ยเจ็บนี่มันไม่ให้กูเล่นเลย วอลดิ
หัวแล้วอุ้ยเขียวปัดเฮ้ยมัน Spectre
ลอง
อุ้ยโอเมนเข้าหัวร้อยสามสิบร้อยสามสิบไอตัวที่ติ๊กที่ติ๊กที่ติ๊กอะ ขวาขวาขวาอุ้ย
โอ้ two back site two back site
โอเมน one thirty
Last player standing.
โอ้ไม่น่าพีเลยเพื่อน
จะมีสวอมเอ้ามันกู้โอ้ยวางลึกเกิน วางลึกไปหน่อยโทษที โอเมนใครฮิวออสเซตฮิวให้มันไม่น่าแล้วยิง
ถ้าจะเจ็บไม่พีคเจ็บไม่พีกับมันโลกกว่านี้อีก
อืม
ไอ้เจ็ดมันรีบเกินว่ะ
ปอนโดนสองรอบแล้วโดนเจ็ดอัดนั่นนะ ช็อตกัน
เจ็บไม่กูไม่ได้เล่นเลยสัตว์
มันคงแค้นอ่ะแบบหัวร้อนไอ้เหี้ยโดนมีดไปหัวร้อนเลยด่ากันมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไหนกันทำไมแยกกันอย่างนั้นนะ
ไอ้เสกมันมีเสกด้วยนะกูเพิ่งรู้
มีมันยังไล่ฮิวให้โอเมนอยู่เลยเมื่อกี้ก็ถึงว่าแม้นั้นมันยิงไม่ตาย เอใช่ไหมหรือเอ้ยเข้าเข้าซีได้แล้วยังไงไปไหมมามาฮิวฮิว
ไม่ไม่มากู
ได้เลยฮิวฮิวเจ็ดแป๊บนึงกำลังไปย่องใช่ป่ะหรือวิ่งใส่เลย
ย่องมา
slow slow กำลังไป
วอล
วอลก่อนวางใช่ไหม ดูให้เป็นอยู่
Here.
วางนะ ยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ถอยมาจะไปจะไปวอลกลับมาก่อนกลับมาก่อน เฮ้ยกลับมากลับมาจะวอลแล้วอ้าว
วอลไปเลย
ปิดเลยเหรอโอเค
Barrier created. Reloading. Here.
ดู heaven
One enemy remaining.
เสกอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยูนให้ก็ได้เดี๋ยวดู heaven ไอ้ทางมา
Flawless.
เอ้าไปเจอที่ไหนอ่ะ
Amazing. I am honored.
ไอ้เฮียเลน่ามันเจอหน้ากูแล้วมันไม่สู้เลย มันไม่ช่วยเพื่อนมันเลยไอ้เฮียเลน่าเนี่ย
เมื่อกี้นะคงโดนด่าแล้วมั้ง
มันไม่ได้เล่นมั้ง
ปอนเห็นหรือเปล่าดูลิสสองสองสายสองตัวท้ายตารางอ่ะ
โดนไปท้ายด่าเหมือนกันตามที่ผ่านมาที่เล่นกับกูอะ
ใครใครอะไรอะไรว่าใครวะ
อะไรบอกไอ้เหี้ยโดนลีใต้ตีสองตัวอย่างนี้ก็ไม่เอานะ ใครแดดอะ
เจ็ดมา
เจ็บมันหรือเจ็บเรา
เฮ้ยระวังเฮ้ยมีเอ้ยมานี่มานี่มีฮิวมานี่มานี่มีฮิวมานี่มานี่ smoke ไป
เข้าเลย
เข้าเลยนะโอ้ยมันวอลไอ้พร้อมมาฝั่งนู้นอ่ะเข้าแล้ว
เพิ่งกูชงกูติดสโมกก็ดิ
วางไปบาย
กำลังกำลังแพนคุ้มกันหน่อยนะ เดี๋ยวไปวอลเดี๋ยวไปวอลตรงนู้น
โอ้ไอ้เหี้ย
จากไหน จากไหน
กูเดินติดควยเลยวะยัดแม่ไอ้หน้าหี
เฮ้ยเป็นวับอุ้ยแท็บเดียวเองเหรอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แง่งเล็กๆน่ะไอ้ควย
ไหนวะแง่งไหน
ขวา
อ๋อคิวจอบอกคิวจอหรือบอกกูเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมแง่งเนี่ยแง่งตรงเนี้ยเนี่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 ยไม่ใช่ข้างล่างเห็นไหมนั่นแหละกูจะเดินทะลุเข้าไปปืนกูโผล่แล้วมันติดแง่งเหี้ยนั่นน่ะกูโดนยิงเลย
เฮ้ยลายเดียวกันหมดเลยเหรอ
บอกเลยปะ
กำลังเข้าซีอ่ะว่าไง
โซ่หลุด
พร้อมยัง
พร้อม อุ้ยใครโดนอะไร
แต่แฟงให้นะดู
เฮ้ยมีคนใช้การเดียน
Placing swarm grenade. Placing spike planted.
มีมีมีกระดาษมีปอนปอนหลบหลบสโมกสโมกหมดแล้ว
One enemy remaining.
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยทรมานมันทรมานมันอย่ายิงอย่ายิงมันให้มัน
น่าอยู่ในกาลาดมั้ง
ตาดิจังวะไอ้นัท
They were not good.
น่าอยู่ในกาลาด
ไม่มาอยู่เอซีที
มันโดนกูแถบเดียวว่ะไอ้เหี้ย
หาจัด
โดนกูเม็ดเดียว
มอนคอมมูนิตี้